ครับคุณสุเชษฐ์ครับจากผลประเมินวัดป่าสูงเนินนะครับมีอะไรแนะนำหรือว่ามีอะไรที่เราจะเพิ่มเติมไหมครับ
ครับก็วันนี้ทีมงานจากสำนักงานสุขจังหวัดนครราชสีมามาประเมินก็ได้คุยกับท่านเจ้าอาวาสหลวงปู่นะครับแล้วก็หลวงพี่มหาทีนะครับก็สำหรับวันนี้ก็คือเหมาะสมที่จะเป็นวัดส่งเสริมสุขภาพเพราะว่าวัดป่าสูงเนินก็คือร่มรื่นเนาะร่มรื่นแล้วก็มีกิจกรรมทำนุบำรุงศาสนาส่งเสริม
ครับผม
ด้านโรงเรียนนะครับเป็นโรงเรียนสอนกับนักเรียนนะครับแล้วก็ประชาชน เวลาทำศาสนกิจต่างๆครับผม
ครับ
แต่จะมีปัญหาในเรื่องของเรื่องขยะแล้วก็เรื่องสุนัขครับผม
สุนัขนี่มีแนวทางแนะนำไหม
สุนัขนี่ก็ได้คุยกับหลวงพี่แล้วหลวงพี่ก็บอกว่ามัน ชาวบ้านเขานำมาปล่อยมาเลี้ยงนะครับเราก็คงห้ามไม่ได้เนาะแต่ว่าเราจะมีวิธีป้องกันก็คือในเรื่องของการฉีดวัคซี
ครับผม ครับ
นให้กับ พิษสุนัขบ้านะครับประจำปีโดยเทศบาลก็สนับสนุนตรงนี้อยู่ครับผม
ก็ปศุสัตว์คุณสมคิดก็เข้ามาทุกปีนะครับมาทำหมันแต่ว่ามันก็เพิ่มเรื่อย
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
กัวซานี่กัวแปลว่าขูดนะคะกัวเนี่ยคือแปลว่าขูด
ๆครับ
งั้นเราก็จะเอียง45องศา ขูดซาคือสะท้อนสีแดงๆคือสะท้อนให้เห็นว่า เกิดเป็นอะไรอย่างไรบ้างอันนี้ก็คือขูดกัวซาเป็นศาสตร์ของ มันเป็นมาเป็นพันๆปีแล้วของประเทศจีน
อ๋อเป็นของจีนมันแพทย์แผนจีนใช่ไหมครับผม
สามารถ เป็นแพทย์แผนจีน สามารถใช้ดูแลตัวเองได้
ซึ่ง สาธารณสุขนำมาบรรจุในแผน
เพื่อให้ประชาชนสามารถดูแลตัวเองได้
ครับผม
ถ้าแข็งแรงอยู่แล้วเนี่ยเขาแข็งแรงอยู่แล้วเลือดการไหลเวียนของเลือดเขาก็จะดี
อ๋ออ๋อ
หน้าเขาก็จะใส
เหมือนทำให้เลือดเราไหลเวียนใช่ไหมครับ
ใช่แต่ถ้าเขาเจ็บป่วย เช่นกรณีที่ของด้านหลังเราเนี่ยคราวนี้เขาเกิดการเขาดูแลผู้คน
ครับ ครับผม
ดูแลผู้คนมากกล้ามเนื้อมันก็เกิดการเกร็งตัว
ครับผม
เกร็งตัวเราก็จะคลายกล้ามเนื้อเขาก็จะเป็นการรักษาตัวเอง
อ๋อครับ
ร่างกายก็กลัวก็คือสูขูดขูดขูด พอขูดเข้าไปซาก็เลยสะท้อนให้เห็นว่ามันแดง
อ๋อครับผม
อันนี้คือเขาขับพิษร่างกายก็เลยขับพิษออกมา ก็เดี๋ยวเขาก็จะดีขึ้น
แดงสักพักมันจะหายประมาณกี่นานไหมครับ
แดง หายเอง วันสองวันก็หายแล้วค่ะ
วันต่อวันก็หาย
แต่บางทีนี่ถ้าอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นเยอะมากเดี๋ยวเขาก็หาย
ก็คือเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งของแพทย์แผนจีนเนาะ
เป็น แพทย์แผนจีนค่ะ
เราก็มาบรรจุเป็นการสอน
เพื่อให้ประชาชนดูแลตัวเอง
ครับผม
ก็คือสามารถดูแลตัวเองได้ให้ระบบไหลเวียนของเลือดดีรักษาตัวเองได้ ถ้าหมอดีที่สุดคือตัวเราเองคือเพราะฉะนั้นอสมเนี่ยก็ดูแลผู้อื่นเยอะ
เราต้องดูแลตัวเองได้ด้วย
แล้วก็ดูแลตัวเองได้ด้วยก็โดยใช้วิธีใช้ศาสตร์กัวซาคือขูด
ครับผม ครับผม
คือกลัวแปลว่าขูดซาก็คือสะท้อนให้เห็นว่าเป็นอะไรอย่างเช่นตัวนี้สะท้อนให้เห็นว่าอ๋อถ้าแดงอย่างนี้แสดงว่าการหดตัวของกล้ามเนื้อมันเกิดการเกร็งตัวไม่ได้คลาย
ครับ ครับผม
ธรรมชาติเขาก็เลยรักษาตัวเอง
ครับ
อันนี้คือศาสตร์กัวซา
ครับผมขอบคุณมากเลยครับคุณหมอครับอันนี้ทำไมครับตอนนี้
ฮะอันนี้ยกกระชับใบหน้าคือสาธิตก็คือริ้วรอยต่างๆที่มีก็คือหมายถึงว่าจริงๆแล้วมันส่งไปกระเพาะปัสสาวะตรงนี้มันส่งไปที่หัวใจส่งไปที่ตับ
สาธิตค่ะ
ก็คือจริงๆก็คือการดูแลตัวเองด้วยศาสตร์กัวซา
อันนี้เป็นศาสตร์อย่างหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ถูกแล้วที่ดูแลตัวเองโดยธรรมชาติ
ครับผม
ปวดหลังปวดเอวนี่ขูดได้เลยปวดบ่าไหล่ขูด
วันนี้อสม หมู่10ใช่ไหม
อสม
ค่ะ อันนี้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะ
หมู่ 10 สาธารณสุขจัง
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา
สาธารณสุข จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
นะครับชื่อคุณอะไรเอ่ย
ชนิภารักกุศลค่ะ
ครับผมจากเพจสูงเนินบ้านฉันนะครับ
โรงพยาบาลค่ะ
ครับจากโรงพยาบาลสูงเนินครับวันนี้
คุณหมอครับวันนี้เรามามีโครงการยังไงบ้างครับที่วัดป่าสูงเนินครับ
ถ้าเราปวดหลัง ถ้ากรณีที่
วันนี้มาประเมินวัดส่งเสริมครับมาสำรวจวัดครับ
อันนี้เนี่ยเขาปวดมาก ปวดเมื่อยเนี่ยจะเห็นว่าแดง
จากทีมจากจังหวัดนครราชสีมาครับ
เกี่ยวกับ
ๆก็คือก้มทำงานมากแล้ว
ดู ว่าวัดส่งเสริมสุขภาพครับวัดร่มรื่น
เราไม่ได้คลายเขา อันนี้พวกที่ชานิ้วชาเพราะว่า
หลายๆอย่างใช่ไหม
มีการจัดการเกี่ยวกับวัดห้องน้ำโรงครัวอะไรพวกนี้สิ่ง
กล้ามเนื้อมันหดตัว เราก็ขูด
เกี่ยวกับ
แวดล้อมในวัดครับผม
มันก็จะแดง
การจัดการเรื่อง
แล้วอันนี้ ที่จากจังหวัดเขามาแนะนำเรื่องการดูแลสุขภาพให้อสมด้วยครับ
สุขภาพคุณหมอดูเรื่องความสะอาดทั่วไป
ใช่ครับ
เหมือนการ
นี้ได้เรียน
เรื่องยุงเรื่องอะไรด้วยต่างๆครบ
ใช่ครับลุงน้ำยุงลายอะไรพวกนี้ครับและทีมแม่ๆอสมทุกคนของหมู่10นะครับวันนี้มาช่วยกันครับ
ครับผม
อันนี้คือให้ดูได้คือการใช้กล้ามเนื้อเขาเยอะ
อยู่กับคุณอะไรเอ่ย
นะคะแล้ว
คุณอะไร
<laughs> ชื่ออะไรครับ
สุเชษฐ์ครับเป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลสูงเนินครับ
ว่าซาเนี่ยคือ
พยาบาลวิชาการ
ครับผม
สะท้อนให้เห็น
ใช่ไหมครับ
ครับได้ดูแลเรื่องวัดเรื่อง
ใช่
ครับผม
ของประเมิน
เนี่ย
ครับผม
นี่เรียกว่าซาเดี๋ยวเขาจะดีขึ้น
ครับวันนี้เพจสูงเนินบ้านฉันนะครับอยู่ที่วัดยานโสภิตวนารามวัดป่าสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาโครงการดีๆของสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ใช่ไหมได้ นะคะ
แล้วก็มีโรงพยาบาลสูงเนินนะครับโดยท่านนายแพทย์คิดเห็นนะครับก็ส่ง
อันนี้ อันนี้น้องมาดูอันนี้คือ
คุณหมอออกมาเป็นผู้กำกับดูแลนะครับ
นี่กรณีนี้คือการใช้กล้ามเนื้อที่เยอะ
อันนี้ก็เป็นศาสตร์อย่างหนึ่งที่สาธารณสุขนะครับก็แนะนำนะครับการดูแลตัวเอง
อันนี้คือกล้ามเนื้อเยอะก็เลยซา ก็คือสะท้อนให้เห็นว่ากล้ามเนื้อมันหดตัว กล้ามเนื้อหดตัวปุ๊บเนี่ยมันก็เลย ก็กรณีเราไปเดินทางเนี่ยก็คือมันสะท้อนให้เห็นว่ากล้ามเนื้อเขาหดตัวเขาก็รักษาตัวเองมันก็คือสะท้อนให้เห็นโดยการอันนี้คือเราใช้การขูดรักษาตัวเอง ก็ทำให้เขาคลายตัวแล้วเขาก็จะดีขึ้นค่ะแต่เขาจะเจ็บหน่อยถ้าเขาไม่ทำเนี่ยเขาตรงนี้เขาจะเริ่มเจ็บแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
สะสมแล้วนิ้วจะชา คอบ่าไหล่มันหดกล้ามเนื้อมันหดตัว
อ๋อ อันนี้เป็นการรักษาสัตว์เขา
อันนี้การรักษาด้วย
เรียกศาสตร์อะไรครับคุณหมอ
ศาสตร์กัวกัวซา
ศาสตร์การรักษาอีกชนิดหนึ่งนะคะ
กัว กอไก่สระอัวโซโซสระอา
กลัว กลัวซา
กัวซา
อ๋อครับเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งนะ
กัว กัวแปลว่าขูด
ครับผม
ซาคือสะท้อนให้เห็นว่าร่างกายเจ็บตรงไหนก็สะท้อนให้เห็น ถ้าสมมติว่าขูดหลังมาก็จะบอกได้ อันนี้ถ้าขูดผ่านเสื้อผ้าได้คือรักษาตัวเอง อันนี้คือถ้าสมมติว่าเขาไม่ขูดต่อโทษในการหยิบน้ำมันนิดนึง
ที่มาสอนที่เทศกาล
ได้เลยปวดหัว
น้ำมันมะพร้าวค่ะ น้ำมันมะพร้าว
น้ำมันมะพร้าว
ครับ ก็เป็นศาสตร์กัวซานะครับศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับที่แนะนำอสมให้ดูแลสุขภาพนะครับ
อันนี้คือเขา
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาร่วมกับโรงพยาบาลสูงเนินนะครับซึ่ง
ถ้าเขาไม่สบายก็คือเริ่ม
เป็นการมาดูแลวัดนะครับโดยคุณหมอนะครับ